สถานการณ์ภัยแล้งในปีนี้รุนแรงจริงๆนะคะตอนนี้ปริมาณน้ำในเขื่อนห้วยศาลาที่จังหวัดศรีสะเกษแห้งขอดแล้วขณะเดียวกันต้นยางพาราที่กำลังให้ผลผลิตตอนนี้ยืนต้นตายนับหมื่นต้นค่ะ เขื่อนห้วยศาลาที่ตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นเขื่อนขนาดใหญ่ติดกับชายแดนไทยกัมพูชาสามารถที่จะจุน้ำได้ 37.06 ล้านลูกบาศก์เมตรตอนนี้ประสบปัญหาภัยแล้งเข้าขั้นวิกฤตนะคะปริมาณน้ำภายในเขื่อนเหลือเพียง 12.032 ล้านลูกบาศก์เมตรเห็นโขดหินแล้วก็ตอไม้โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำเลยค่ะขณะที่คลองส่งน้ำแห้งขอดก็ไม่มีน้ำส่งให้เกษตรกรใช้โดยเกษตรกรที่ปลูกยางพาราในพื้นที่ตำบลไพรพัฒนาและตำบลละลมอำเภอภูสิงห์ต้นยางพาราที่ให้ผลผลิตแล้วยืนต้นตายนับหมื่นต้นต้นมันสำปะหลังก็ยืนต้นตายอีกนับพันไร่คาดว่าอีกไม่เกิน1สัปดาห์ถ้าฝนไม่ตกพืชผลทางการเกษตรจะเสียหายหนักกว่านี้แน่นอนค่ะ
ขณะที่